อย่าทำวันนี้เราไปกันที่ชุมชนเขาตาโล1ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ชุมชนเขาตาโล1เป็นชุมชนเมืองที่มีความเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีพื้นที่ติดต่อกับเขตเมืองพัทยาจึงได้รับผลกระทบจากการขยายตัวของชุมชนที่อยู่อาศัยจากเมืองพัทยาโดยตรง นี่ก็เป็นผลจากการขยายเมืองส่วนหนึ่งเหมือนกันซึ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวชุมชนเป็นอย่างมากเพราะความไม่เป็นระเบียบในการจัดสายโทรศัพท์สายไฟฟ้าที่ระโยงระยางเป็นอันตรายกับรถจักรยานยนต์ที่ผ่านไปมาบริเวณนี้ และนอกจากนี้ก็เคยเกิดไฟไหม้มาแล้วไม่ต่ำกว่า3 ครั้ง
เวลาฝนตกทีไฟช็อตอะค่ะ ไฟช็อตไหม้จากฝั่งอนุนะคะจากบาร์ฝั่งอนุไหม้มาหลายครั้งแล้วค่ะประมาณ 2-3 ครั้งได้แล้วค่ะว่าฝนตกอะเหมือนตรงเสาไฟตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะเกิดประกายไฟขึ้นมา พอไฟพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะลามเลยแป๊บแป๊บแป๊บคือไฟเนี่ยตามสายหมดเลยอะค่ะไหม้ก็มันก็ไม่ไหม้อื่นก็เนี่ยไหม้สายไฟอะมันห้อยลงมาเยอะมากเลยอะค่ะจากตรงนู้นไปอะเนี่ยคุณก็ดูเลยค่ะเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาก็มาเก็บแค่ เฉพาะที่ คือมาทำแค่แบบเป็นลวกๆไปอะค่ะ
พอมีการซ่อมแซมและแก้ไขสายโทรศัพท์ให้ชาวบ้านได้ใช้กันตามปกติ แต่สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้คือการไม่รับผิดชอบใดๆขององค์การยังปล่อยให้สายที่ไม่ได้ใช้งานระโยงระยางอยู่บนเสาไฟฟ้าจนเสาไฟฟ้าเอียงจนจะล้มลงมาทับชาวบ้านอยู่แล้วล่ะครับ จากภาพที่เห็นอยู่นี้ซากสายไฟสายโทรศัพท์สายเคเบิลเหล่านี้ก็คงจะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยเข้ามาดูแลความเดือดร้อนของชาวบ้านเขาด้วยนะครับและช่วยสอนความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับเจ้าหน้าที่หน่อยเถอะครับหรือถ้ามองว่าแบบนี้เรียบร้อยก็ยุบไปเถอะครับหน่วยงานแบบนี้เพราะว่าคงจะสอนกันมาแบบผิดๆกันตั้งแต่แรกแล้วล่ะขอบอกกันอีกทีนะครับว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกชาวต่างชาติเขาเห็นเขาจะว่าได้นะครับว่าประเทศไทยไร้ระเบียบวินัยอย่าให้เขามองประเทศไทยเป็นแบบนี้เลยนะครับรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0918062404 หรือที่อีเมลอย่าทำ tnn24@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำ TNN24